หลายหักหลายว่าหน่อยหักหน่อย
แมน
สวัสดีครับกับคำมอสลำเพลิน Official พี่น้องนะครับ
แมน แมงดังแห้ง ปวดคอปวดแม่มันก็ยัง
ค่ำแล้วค่ำแล้วเตรียมเนื้อเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่า แต่งตัวออกหน้าห้านครับพี่น้อง
ก็สิเป็นไม่หยังบ่
ไม่ถือไม่เป็นภาษากัน
ก็หลายคนดักดิแกไล่มาเนาะผู้ใดท้ายเราติดยังไงดิ
ต้องไทยพี่บ่าเนาะ
แม่นอยู่นี่เราผู้ดีเด้
กูก็มันก็จำกัน
เฮ้ยพี่ประเทศไทยเราได้มาไกลเลยส่วนที่ลงจากรถตู้ได้เด้นี่
เสือพามันกูบ่อย่างนั้นมันเอาถุงขยะดำมาค่ะ
แม่นอยู่ตุกยาอยู่ข้างกันโอ้ยบอกไปตัว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยผู้ดีเนาะ
ได้กินบ่เนาะ
ซื้อปันเนอร์จ้าโสดจ้า
ปูนมันล้าวนี่เนี่ย
นั่นโอ้
นั่น
ปูนมันล้าว
โอ
คนขับรถจอดอยู่ลายจอดไว้ได้ดาก่อนไปเสียเจ้าหักค่ะ
แม่พวกเขาหันเอาจะแตกไปมึง
ดูดิตามมาเนี่ยปัดปากดูดิ
ยิ่งด่ายิ่งรัก
เองก็ไม่กินนะบังคับคนอื่นก็กินเลยดูดูที่นะครับพี่น้องเนอะนี่ครับ
ตำมาแล้วก็ไม่กิน
นางเอกสันใหญ่ รถแห่สะเทือน รถเวทีหมอลำสาวน้อยสะเทือนแป้นกระดานแผ่นเดียวดูกินเผ็ดมาพี่น้องเอ้ย
ฮะเนี่ยก่อน
เนี่ยมันอวดกูมึงบ่แม่นโอ่งแดงนี่
อีหลีนี่
อืม
เอาบ่แม่นเรามาข่อยตีซั่น
สงสัย
โอ้ยแม่นแล้วแกงแต่ข่อยเนาะ
เมียมันซ้ำเจนี่
อีหลีนี่
เออ
โอ้ย เกินไปพูด
บ่คันมื้อใดบ่เห็นโซเฟอร์บ่ต้องแปลกใจเด้อ
เออ
ข่อยลักตีข้างทางละอีหลี
มา
อย่างมันน่ะ
มา
ขนาด
เออเป็นเด็กบ่แต่ว่าเราน่ารักอยู่
ลงได้อ่ะ
เราเห็นแต่เอ้ยเอาเราเห็นเราเห็นแต่ในคลิปสิเด้หลังคลิปเราก็ขอโทษข่อยเรามาหยาดดีโซเฟอร์จอคัดกรองมาอย่างดีบ่พอนี่
แม่นบ่ แม่นบ่ โอ้ สิว่ากูต้องไปขอโทษมึงหลังเวทีอีกบ่
ลงมาแล้ว แม่น
อีสัตว์
หลังกล้องหลังกล้อง
มันจะถึงสันดังอันนี้กระโตะหนู
คนซุ่มในเห็ดนุ่มมากแบบแบบเห็ดนุ่มมากแบบมันถือเศษบ่ามันกะบ่าเนาะ
ผู้ใดเฮ็ด
บ่ได้เห็นเด้
แต่ก่อนบ่แม่นไข่ดาว
เป็นหยัง
อ่า
แบน
แม่น
โอ้ตัวว้าวไข่ดาวพ่อข้าวอ่อนแน่เนาะ
เขาหายข้างเลยเหรอ
ยัง
น่ะเท้าอ่ะ
เนี่ยเอาพุ่มเขาคนละข้างบ่ฮะ
เนี่ย จัมโบ้ ดอยจัมโบ้ บอบอลเป็นสไตล์
แค่เราจะไปถ่ายหนังงานคนเที่ยวงาน
สไตล์กฎหมายถือกดดาเนี่ย
เป็นหยังล่ะว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ยหยอกเย้ากันไปสวัสดีครับมานะ โอ้สวัสดีครับ เสี่ยอาม เสี่ยอามไทยรถแห่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า แอดมินปันปันสวัสดีครับ
โอ้ย
ไปไหนมาคะ มาจากไหนนี่
มาจากเอ่อในเมืองระยองครับ
เพิ่งเพิ่งมาถึงเหรอคะ
ใช่มาพักแล้ว
ระยองนี่ไม่ค่อยมีจุเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ มี
มันมีอยู่แต่ว่ามันต้องกินที่ร้าน
ใช่ใช่ มันไม่ค่อยสดนะพ่อ
ใช่ มันไม่สด มันไม่มีร้านเหมือนเหมือนบ้านเรา
ครับ อันนี้แอดมินที่ปันปัน
ก็จะเดินไปนู่นสักหน่อย
ไหนไปไหน
นู่นน่ะ
เอาพ่อผมล่ะ
เสร็จแล้วพี่น้องนะครับ มีแต่เจ
อีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยมานะ
อีกแล้วอีกแล้ว
มานะมานี
หน้าหน้ากว้างมีดหน้ากว้างมีดที่เอาละค่ะหน้ากว้างมีดที่
เอาอาบน้ำมาแล้วเหรอคะ สดชื่นเลย
อ่าแม่เสือสาว
ว่ามันยาวหรือสองเมตร
ชุด
ยาวลงมา
ชุดเพิ่น
แม่
ยังพากันไปจอบ
แล้วห้องห้องยิงมันยาวโพดเด้
ถ้ายังก็ว่างัน
มันเลยมันเลยห้ามขึ้นเลยเด้
เอา
คืออิหยังวะเขาเอิ้นว่าอิหยังวะ
ต้องเอาตามนั้นไหนมันมัน
ตอนซ่องว่างหนึ่งนี่ไหม
ผู้ใด
มันเป็น
ฮะ
ห้องยิงมันยาวยาวลงมาขึ้นหอดีเลย
คือ คือผีตองเหลืองไหม
ลากดีเลยมันได้พับขึ้นเด้แต่ของต้องซื้อพอพี่บี
ไม่รู้
ก็พี่ตองเหลือง
ไม่
แม่นเดี๋ยวให้เขาเห็นเลยเอาเป็นแบบม้วน
เอาไปแบบม้วนเลย
เอาแบบเอาใส่ใส่คอให้เป็นแบบม้วนเลย
ยังสินะ
แมน
อุ้ย
เอาเอาทองเอาข้างบนกับข้างล่างเลยเป็นทอม้วน
ลืมดู ป๊าดมาไล่ผู้ใดนี่
แมน
ของเจ้าติโอ้ของอันมานะบ่
มันมันจะบ่ได้ครับ
ป๊าด
ก็ต้องจับ
เขาจะอันบอก
เอาแบบนี้แบบ
เดี๋ยว
ว่าแบบนั้นก็เอาอยู่แบบนี้เอา
เอาสองแผ่นมันบอก
แม่น
อีกอันนึงเอาตัวเพิ่มม้วนอันอัน
ฟังเพลง ติดเลยกันสิใช่สิมาเอาเนาะ
โอ้ย
เพราะว่าอันนี้มันหกร้อยห้าสิบบาท
ฟังเพลงพะนะ
เม็ดละสาม
เจ้าก็จะไม่
ก็ว่าเบิ่งอิหยังเนาะสิเอาเพลงลิขสิทธิ์มาให้เราเราถ่ายแหมโอ้ ตายแล้ว
ไปยังบ่
เส้นตื้นๆตั่วพี่น้อง สาวแก้มนี่เส้นตื้น
เขาเบิ่นตื่นตื่นเลยคนอารมณ์ดี
ใบ ใบไม้ติงน้อยเดียวก็บ่ได้หัวอย่างเดียว
เขาเอิ้นคนอารมณ์ดี
นี่แหละพี่น้องนะครับผมใกล้แล้วใกล้สิได้เวลาเพราะว่ามื้อนี้มีมีประชุมนำแล้วมั้งแม่สวัสดีครับ สวัสดีจ้า โอ้ย
บอกให้ไปเอาคลิปอยู่
สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์เจ็ด
บอกไปเอาคลิปน้ำมันคำมอด
มาแหม่ใส่ผู้ใดแอดมิน
มีไฟ
ข้อยข้อยคือบ่รู้จักว่าผู้ใด
มันมามันมันมาเจ้าบ่ให้มันทาย
ผู้ใดล่ะไส
เดี๋ยวเราก็มาไปเอาเขาอยู่
บ่โอ้ย ว่าแต่เหิงว่าบ่ให้ถ่าย คนอื่นเขาคือถ่ายบึ้มๆอยู่ บ่มีดอกว่าคำมอดบ่ให้ถ่ายบ่มีดอก
พ่อ
ครับ
เอ้ยพ่อพูดโคราชก็
เอาไม่ยากเด้อล่ะพูดภาษาโคราชมันเป็นภาษาเจ้าของอยู่แล้วเนาะ
นี่โคราชบ้านอิงเนาะ
นั่นเด้
จักไอ
เสียงสางจักอาย
จักไอแปลว่าอะไรพ่อ
จักอายจักอะไรนั่นน่ะ
อ่า
เอามีหลายอยู่ในภาษาโคราชเนาะ
ภาษาโคราชมีหลาย
อยู่ตรงไหนอยู่อยู่ตรงไหนคือหาไม่เห็น เอ้าก็อยู่บนเด่นนั่นน่ะ
อยู่บนดิน
ใช่ไหม
แม่
จริงในภาษาโคราช
ใช่อยู่บนดิน
คำว่าคำว่าบอนเดนนี่คือ คืออยู่ที่เก่า
อ่า อยู่ที่เก่าที่เดิมหมองเดิมนี่บอก
เอ อ สมมติว่าเดินไป เอาไปเอาไอ้ไปเอาเสียมมาให้พ่อในไปลูกไป
ครับ
ไปหาแล้วไม่เห็น เอ้า มันอยู่ตรงไหนพ่อทำไมไม่เห็นเอ้าพ่อก็วางไว้บนเดนว่าล่ะ
ยังครับ
ภาษาโคราชวันละคำ
ภาษาโคราชวันละคำเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละนี่ก็เวทีก็เสร็จแล้วนี่
จัด เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเตรียม
กับพ่อคำมอดครับยูทูบเบอร์มือเก่า
เออ
กินข้าวยังพ่อ
ยังเลย
ดิ
ยังไม่ได้กินเลย
เออ
สงสัยจะต้องไปฝากท้องที่ร้านค้าแล้วมั้งขนมจีนเยอะเลย
ครับ
ขนมจีนเยอะมาก
แอดมินขยันมากนะครับผม ฝากไปดูอ่าช่องพี่ปันปัน
พี่ปันปันลู่เพลิน OFFICIAL นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะไลฟ์สดอยู่เหรอคะ
ใช่นะ
ฝากช่องด้วย
โอ้ อันนี้ไลฟ์สดบ่เหรอ
วันนี้บัตรหน้างานเท่าไหร่
วันหน้างานน่าจะร้อยเก้าสิบหรือเปล่า
ใช่ว่าพอเขาหมดบ่ให้ทายนั่น
เอา
ว่าแต่เหิงลงมาดู
เฮ้ยเอา
คุณโทรศัพท์อยู่มาแล้ว
แม่นบ่
เอาพ่อสวัสดีครับโอ้
แม่เลย
ยเจอแล้วเดี๋ยว
พอกันก็มีสักกัน
เนี่ย
เอา
ช่องนี้ยังไม่เจอเลย
อ๋อ
เจอแต่ช่องแกช่องพ่อยังไม่เจอไปหากิน
หากินได้ดิ
เออได้แล้วมาเนี่ย
นี่หากินตรงนี้มา
ไปเอา
อันนี้
อันนี้ต้นตำรับเลยนะนี่
ต้นตำรับดิต้นตำรับดิ
อะไรอะไรอยู่ตะไหน
เกตไหนนี่
อ่า
อยู่ไหนนี่
อันนี้จอหอ
เออนี่เจะหอแกคนตาไหน
อันนี้คนเสิงสางเนี่ย
คนเชิงสารนี่ครับ
เรื่องสาย
อ่า
โอ้ย
คนโคราชมาป้ากันเหรอพี่น้อง
อยู่
ปะ
นั่นแหละ
เออ
จักไก่
จักไอคนคู่
เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงไหน
ฮะ
เออเอา
นั่งอยู่บนเด่นนี่
บงดิน
เนี่ยก่อน
เจอแล้ว เจอแล้ว
เจอของแท้แล้วไปไม่เป็นเลย
บอลดิน
มาอยู่อยู่บนเด่นนี่
บอลดิน
อะไรคืออะไร
บอลดินคือที่เดิม
อ๋อที่เดิมบนเดิน
บอลเดิมไม่มี
บอลเดนบอลเดน
บอลดิน
อยู่ตะไหนอยู่ตะเดินเหรอ
อาร์ตลูกชายลูกชายมาละ
ไผ
มาอะไรไปเบิ่งมาอะไรไป
อุ้ยหลายเนาะไปเบิ่งแล้ววันหนึ่ง
ปาด
ปาดจนว่า โอ้โห
ปาดลูกชายไปหอบราคามา
ลูกชายข่อยเด้ลูกชายข่อยข่อย
ปาด ลูกชายนะ
นี่ละ
ปาด
บ่บ่แม่นบ่แม่นเราเป็นพี่น้องกันอยู่บ่ฮืออันมันน่ะ
บอบอเขาบ่นับถือดอก
บ่ไล่ไปไล่มาว่าสงสัยสิเป็นพี่น้องอยู่เดะ
เขาจะไปตายอยู่เสิงสางพุ่น
เป็นอย่างครับ คือว่าจังสั่นพวก
จาก ฮะ
คือว่าเขาเป็นพี่น้อง
ก็บ่รู้
เอาเอาเอารู้สึกจังไดอ่ะ
คือหน้าตาไปทางอ่าวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาอยู่ปีที่สองเลยใช่ไหมนี่
เออ
อะไรครับ
เทอมที่สองใช่ไหมนี่
อ่า อันนี้คือเข้าเทอมที่สาม
จริงหรือเปล่า เทอมสอง
เทอมสอง ฤดูกาลนะ ถ้าไม่ใช่
อ่า
ฤดูกาลแรกอยู่ครึ่งฤดูกาลไง อันนี้เข้า
อืม
จะเริ่มเข้าฤดูกาลที่สามจะเดินทางร่วมฤดูกาลที่สามแต่ฤ
เริ่มฤดูกาลที่สามแต่อยู่สองปี
ใช่
อ๋อรู้สึกยังไงมั่ง
รู้สึกนะครับ ความรู้สึกอาจจะ อาจจะพิเศษเด็กว่าพิเศษแต่ว่า
เออ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เฮ็ดให้ผมได้ มีอิหยังมากขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อืม อืม
ครับ แล้วก็
อืม
อยากจะได้อะไรก็คือ หาก็คือแม่ๆ FC เพิ่นคอย support สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นให้โอกาสเฮ็ดให้คนรู้จักผมมากขึ้น
อืม อืม
ถ้าไม่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่มีพ่อโจแม่นุช
อา
ย่าสุภาพเนาะแล้วก็ทีมงานพ่อนนท์น้องอุ๋งอิ๋งที่ไปรับในมื้อนั้นก็บ่
อืม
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 มีมื้อนี้ก็คือสิบ่มีในมื้อ
อยากขอบคุณอะไรมากที่สุด
อยากจะขอบคุณที่สำคัญเลยอยากขอบคุณ FC ครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อา อา
FC ของน้องมานะเพชรบ้านแพง
อืม
นะครับ ที่คอย support มาตลอด แล้วก็ที่สำคัญที่ลืมบ่ได้
ครับ
ขอบคุณสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
คือแบบโดยรวมถ้าเราเอ่ยชื่ออาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดที่ว่าตกหล่นก็คือ
ไม่หมด ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมผู้บริหารทุกท่านเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ อาแม่น
ที่ทำให้มีวันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความขยันแล้วเด้
แม่น
ขยันหมั่นเพียร อดทน ซื่อสัตย์กตัญญูนี่มีแต่สิเจริญไปหนาเฮงเฮงปังปังไปหนาอ่านี่นะผลของการขยันหมั่นเพียรแต่ว่าบ่เคยเห็นจมเห็นหยังเด้
อืม อืม
เขาใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหมอเฮ็ดหมด
อืม
เพิ่นใช้เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดไปตามหน้าที่เรานั่นล่ะครับ
อืม
เพราะว่า
แม่น
ฝึกฝนประสบการณ์ไปเพราะว่าเพราะว่าเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป
อืม อืม แม่นครับพี่น้องเอ้าขอให้มีมาลัยทุกวันทุกวันนะ
อา
ขอให้เฮงๆปังๆ
ครับขอบคุณนะครับ
คิดดีทำดีต่อไป
เพราะ iPhone อะไรเนี่ย
โอ้ยพ่อก็ซื้อของแท้ของเมืองจีนมาใช้งั้นแหละ
ไม่เชื่อ
อ๋อ
ไม่
ใช่ใช่สิบเอ็ดสิบสองนี่แหละ
โอ้ทำไมสวยจัง รักษาดีจังเลย
ที่นี่ดูถูกกูหายเนาะ กูเพิ่งซื้อสิบหกมาสิบสองมันว่ะ
เอาเราก็ต้องแบบเออลงทั้งทางที่เราใช้ก็
สวยเนาะ
เบิกว่าพ่อ
iPhone 16 แหม
อ่ะ
ก็ก็แค่
เบิกว่า
เออ
เราใช้สิบหก
กล้องสวยมาก
แม่สิบหก Pro Max หนึ่งเทราไบต์หรือเปล่า
นี่เด็กน้อยซื้อไปพักกันไปร้องเล่นเมื่อวานนี่
โอ้ว่ะ
ไปเรียนซื่อๆนี่แหละว่า
เอาให้จับดูเอา
ไม่ก็
โอ
สิบหก Pro Max หนึ่งเท้ราไบต์
อุ้ยไอเครียดเบิ่งกล้อง
โตซูมอยู่มือน่ะแม่
ได้เราเอา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออไม่เคย ไม่เคยซูมสักทีได้น่ะ
โอ้
แล้วว่าซูมยังไงวะ
ไปลองเมื่อวานคือแบบว้าวเลย
พอยไปร้องเมื่อวานนี่ซูมมือ
เดี๋ยวมาซูม
เท่าใดตัวนี้
พ่อมันไหม
อย่าสู้พอได้ลูก
เท่าใดตัวนี้
ฮะ
ห้าหมื่นหกหมื่น
หกหมื่น
ซูมบ่ได้
บาด
มันจะบอก
อุ้ยสวยจริง ๆ กล้องมันขนาดเรา
แม่
อ
จับยังไงมันยังนิ่งเลย
ืม สวยกระเสือเอาลูก สวยกระเสือเอา
อุ้ยอันนี้ผมยังใส่บอกอันนี้อยู่
พ่อก็แค่ 16 Pro Max 1 เทราไบต์1เทราไบต์
บ่หลีผมจะเอาเงินไปซื้อรถไหม
ถ้าซื้อต่อมันพอดีแล้วนี่
แม่สิบสองนาทีแต่เฮิงบัดนี้
ป้า
อันนี้สิบห้าสิบห้าหมดเลย
เอาไว้สำนี้สำคัญครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม
ทำงาน
จังพอกันคลิปนี้บ่ได้ไปไสเลยครับ นั่งอยู่กับ
เอามาปั่นลูกใส่ได้จักเทือ
น้องมานะนะฮะน้องมานะกำลังเฮ็ด
ทำงานหมดทุกอย่างเลย
โอ้ยขอบคุณคุณพ่อ
แม่น
มาลัย
ฮะ
สำหรับคืนนี้ครับพี่น้องครับจังพอกันเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ อันนี้โสดอันนี้ถ่ายต่อ
ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
อันนี้โหลด เพราะว่าต้องมีสามค่ายอยู่เลย
โอ้ยขอบคุณคุณพ่อ
วันหนึ่งก็ไม่มีสัญญาณแล้วก็ไป.